ครับช่วงนี้3จับประเด็นร้อนนะครับอันนี้ร้อนจริงๆเพราะว่า มันเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับ
ครับ
ความรู้สึกนึกคิดในจิตใจนะครับที่จะอาจจะสร้าง
อืม
ความขัดแย้งความร้าวฉานความเสียหายในสังคมได้
ครับ
นะครับมีคนออกมาคอยให้ความเท็จยิ่งไปกว่านั้นเป็นนักการศาสนาเป็นภิกษุเป็นนักบวช
ครับ
นะครับแต่ว่ามาให้ข้อมูล ที่แม้แต่พุทธศาสนิกชนเองบางส่วนก็รับไม่ได้
อืม
นะครับวันนี้จะได้พูดคุยกับอาจารย์ซักริยาสุขจันทร์นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอาจารย์สกริยาครับสบายดีนะฮะ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมได้ยินครับ
ครับอาจารย์สกริยาครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องสัมภาษณ์นะครับอยากให้อาจารย์สกริยาเล่าความสักเล็กน้อยว่าพระท่านนี้ได้ออกมาให้ข้อมูลอย่างไรบ้างโดยสรุปให้คุณผู้ชมฟังสักเล็กน้อยจะได้ตามเรื่องราวทันนะฮะ
ครับผม
ครับ
ที่จริงพระมหาพิชาติเนี่ยนะฮะ เคยออกมาหลายครั้งแล้วนะนี่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ
ครับ
ที่ออกมารณรงค์ให้ พี่น้องไทยพุทธในประเทศไทยเนี่ย ฆ่าหรือขับไล่พี่น้องมุสลิม ซึ่ง รู้กันดีนะครับว่าทั้งพี่น้องไทยพุทธมุสลิมที่อยู่อาศัยประเทศไทยล้วนแต่เป็นเจ้าของประเทศนี้ด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการโพสต์ผ่าน Facebook นะครับว่าถ้า พระโดนฆ่าไปหนึ่งรูปเนี่ยนะหนึ่งพระเนี่ย ก็ให้เผามัสยิดหนึ่งหลัง
ครับ
นี่คือวาทกรรมร้อน ที่ทางพระพิชาติเนี่ยเคยได้กระทำมาแล้วก่อนหน้านี้
ครับ
นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงต่างๆก็ได้เข้าไปที่วัดเพื่อปรามเพื่อให้หยุดก็อยู่ไปพักหนึ่งผมเองก็เข้าไปถึงวัด นะวัดที่พระมหาพิชาติอาศัยอยู่นะฮะก็ไปคุยกับเจ้าอาวาสเจ้าตัวไม่อยู่ ก็เจ้าตัวนี่หายไปพักหนึ่งแต่ข้อความนี้ก็ยังอยู่ จากนั้นอีกพักนึงก็ออกมาเอาอีกนะฮะโฆษณาลักษณะแบบนี้อีกซึ่งล่าสุดเนี่ย แล้วก็มีการอัดคลิปวิดีโอผ่านลง YouTube แล้วก็เผยแผ่อยู่ในสังคม Facebook แชร์กันสนั่น Facebook นะครับเกี่ยวกับแนวคิดหัวรุนแรงที่ก่อการร้ายของพระมหาพิชาติซึ่งได้พูดในคลิปผมที่ผมแกะคำพูดมานะครับ
ครับ
อาจารย์พี่น้องฟังนะครับ พระคนเนี้ย ได้พูดว่า เกิดเหตุการณ์ โจรก่อการร้ายมุสลิม ได้สังหารผู้ใหญ่บ้านในอำเภอเทพาขณะกำลังช่วยเหลือพระบิณฑบาต ดีที่ไม่ดีพระเราเตือนคุณแล้ว ว่าหากโจรใต้หรือ โจรก่อการร้ายมุสลิมใน3จังหวัดชายแดนใต้ สังหารพระเมื่อไรเราจะตอบโต้อย่างรุนแรง เหตุการณ์นี้อาตมาได้ขอเตือนไปยังโจรใต้หรือโจรมุสลิม ว่าหากคุณสังหารเมื่อไร ชาวพุทธพร้อมจะตอบโต้พวกคุณทันที และขอส่งสารนี้ไปยังชาวพุทธทั้งประเทศ ว่าหากพระสงฆ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และในจังหวัดสงขลาถูกสังหาร โดยโจรใต้หรือโจรก่อการร้ายมุสลิม ให้พวกท่านลุกไปตอบโต้ตามแนวทางของพวกท่านก็แล้วกัน ซึ่งพวกท่านรู้ว่าควรทำอย่างไรกับมัสยิดของมุสลิมในพื้นที่ของท่าน เพื่อเป็นการตอบโต้ จากนั้นจะขอเตือนไว้ ว่าพวกเราชาวพุทธจะไม่ยอมทนอีกแล้วเหตุการณ์เมื่อเช้านี้พิสูจน์แล้วว่า เขาจะเล่นงานพระสงฆ์อีกครั้งหลังจากเงียบหายไปหลายเดือน ศพสุดท้ายคือศพพระเอกพลที่สระบุรี แต่เมื่อเช้านี้เกือบเป็นศพพระที่เทพาหากเป็นศพพระที่เทพาเมื่อไหร่ มัสยิดมุสลิมจะถูกอะไรก็รอดูเอาเองแล้วก็แล้วกัน นี่ไม่ใช่คำเตือนแต่นี่คือการข่มขู่ ว่าเราพร้อมจะตอบโต้พวกคุณ พวกคุณฆ่าพวกเราแต่พวกเราจะไปลงกับพี่น้องของพวกคุณ อย่าหาว่าพระโหดหรือพระโหดร้าย หรือว่าพระจิตใจเหี้ยมโหด12 ปีที่ผ่านมารัฐบาลล้มเหลวในการ ป้องกันพวกเราเราหมดศรัทธารัฐบาลเราไม่พึ่งรัฐบาลเพราะตัวทหารตำรวจในพื้นที่เองก็ป้องกันตัวเองไม่ได้ฉะนั้นเราชาวพุทธจะตอบโต้พวกคุณด้วยวิธีการของพวกเราเอง หากเมื่อเช้าพระท่านถูกยิงเสียชีวิตรับรองได้ว่าวีราทุโมเดลจะปรากฏในประเทศไทยอย่างแน่นอน
ครับ
นี่คือคำพูด
ครั้งล่าสุด
ของพระมหาพิชาติที่พูดในคลิป YouTube นะครับแกะออกมาเป็นคำพูด
ครับ
นี่คือคลิปล่าสุด
นะ คลิปล่าสุดครับคลิปที่เผยแพร่อยู่ล่าสุด
ครับ
นะ
อืม
อืม
ซึ่งน่าตกใจมากว่าพระคนนี้พยายามปลุกปั่นให้เกิดวีรทูโมเดลวีรทูโมเดลหมายถึงว่า ให้มีการพระ นะพระสายสุดโต่งพระสายก่อการร้ายในเมืองไทยเนี่ยนะลุกขึ้นมาเพื่อฆ่าพี่น้องมุสลิมเหมือนอย่างที่พระวีรทูที่พม่าทำอยู่กับโรฮิงญา
ครับ
นะครับนี่คือการที่พระเหล่านี้นะไปรับแนวคิดของวีรทูที่
อืม
ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ยพระวีรทูเนี่ย จากพม่าเนี่ยเคยมาเยี่ยมที่วัดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปต้อนรับไปมอบเกียรติบัตรมอบความชื่นชมให้กับพระ ตัวเนี้ยนะครับ โดยการที่นะพระเหล่านี้ก็ไปรับแนวคิดมาหนึ่งนั้นก็คือพระมหาพิชาติและนี่คือความอันตรายที่เกิดขึ้นกับแนวคิดก่อการร้ายของพระเหล่านี้นะครับ
ครับ ทำไม ยังลอยนวลอยู่ได้นะครับทำไมถึงเข้าไปเพียงแค่ปรามแค่อะไรเพราะว่า หรือว่ามันเรื่องความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยมันต้องมีผู้ฟ้องร้องก่อนถึงจะไปเอาผิดได้หรือยังไงฮะเพราะว่า
อันนี้ก็เข้าใจถูกนะครับแต่ประเด็นแรกเนี่ยผมถือว่า กระบวนการหรือหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย
ครับ
อ่อนแอ
ครับ
มันเป็นบทพิสูจน์ด้วยว่าพระคนนี้ไม่ได้ท้าทายมุสลิมนะ
ครับ
ครับ
เพราะเราประชาชนชาวไทยทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายบ้านเมือง
ครับ
อยู่ภายใต้คณะปกครองแต่ละยุคแต่ละสมัยยุคนี้ก็เป็นการปกครองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารซึ่งพระคนนี้ไม่ได้ท้าทายมุสลิมนะแต่ท้าทายอำนาจของรัฐบาล ซึ่งถือว่าณตอนนี้พิสูจน์ได้แล้วว่ารัฐบาลหรือหน่วยงานความมั่นคงอ่อนแอพูดภาษาชาวบ้านคือ พระคนนี้นะมองว่าหน่วยงานความมั่นคงไม่มีน้ำยา
ครับ
ถึงกล้าออกมา เยอะอย่างครั้งแล้วครั้งเล่าและหน่วยงานความมั่นคงไม่เคยทำอะไรเลยที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ถ้าตรงกันข้าม
ครับ
นี่ถ้าเป็นมุสลิมพูดอย่างนี้แหละ
โดนแล้วนะ
อ่า
กับโดนไม่ต้องโดนไม่ต้องพูดขนาดนี้แล้วนะแค่ออกมาพูดเรื่องความประวัติศาสตร์ความเป็นมาของปัตตานีก็ยังโดนเลย
ครับ
ครับ
นะครับนี่คืออย่างที่บอกว่าพระคนนี้ทำให้ประชาชนชาวไทยนะครับ65 ล้านคนเห็นว่าหน่วยงานความมั่นคงไทยกำลังหมดน้ำยา
ครับ
นะครับเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายความมั่นคงโดยชัดเจน นะยุยงปลุกปั่นให้เกิดความระส่ำระสายให้เกิดความแตกแยกให้เกิดความชิงชังให้เกิดความกระด้างกระเดื่องต่อการปกครองของรัฐบาล
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์คิดว่า
นี่ในส่วน ของมุมมองของหน่วยงานของรัฐต่อการกระทำต่อการเอาผู้กระทำผิดมาดำเนินตามกฎหมายนะครับทีนี้ในส่วนของผู้เสียหายอย่างที่
ครับ
ท่านอุปการถามมานะก็ถูกต้องนะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมีผู้เสียหายที่เอาเรื่องเอาราวกับพระคนนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังสำนักงานจุฬาอยู่ไหน คณะกรรมการอิสลามประเทศไทยอยู่ไหน อิหม่ามมัสยิดอยู่ไหนผู้นำมุสลิมอยู่ไหนไม่เคยไปดำเนินคดีกับพระรูปนี้เลยพระคนนี้เลย
ครับ
ทั้งที่กฎหมายบัญญัติชัดเจนว่าไอ้สิ่งนี้เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้ฟังว่ามันผิดอย่างไร นะครับ
ครับ
แล้วเราโดยประชาชนชาวไทยมุสลิมเนี่ย แม้ว่าจะประชาชนชาวไทยพุทธคริสต์ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพระรูปเนี่ยถือว่าเป็นผู้เสียหายทั้งหมดเลย
อือฮึ
สามารถเดินไปแจ้งความที่สน.ใกล้บ้านได้หมดเลย ณวันนี้เนี่ยผมรณรงค์ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พระคนที่ออกมาแล้วว่าให้ไปแจ้งความหน่อยพี่น้องมุสลิมไม่ต้องส่งมาให้ผมอะทางเฟซทางอะไรพี่น้อง capture หน้าที่หน้าเฟซที่เขาพูดแล้วก็อัดคลิปที่เขาพูดเนี่ยนะครับยื่นเป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีเลยคนที่อยู่กรุงเทพก็ไปกองปราบเลยไปกระทรวงกลาโหมไปยื่นให้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเลยไปยื่นให้รัฐมนตรีมหาดไทยนะอธิบดี ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะถอน นะ ยกเลิกการเป็นพระของพระคนนี้ได้แล้วเพราะว่าหมดสภาพการเป็นพระแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับอาจารย์มองว่ามีใครอยู่เบื้องหลังไหมฮะ
ก็กลุ่มเดิมครับกลุ่มพระเดิมที่พยายามที่จะ ขยันขยอแล้วก็พยายามเพื่อผลักดันให้มีการบัญญัติศาสนาพุทธเป็นศาสนาชาติกลุ่มเดิมๆเนี่ยนะครับกลุ่มพระหัวรุนแรงเดิมๆเราไม่ขัดนะครับในการที่คุณจะเอาอะไรมา
ครับ ครับ
มาให้เป็นสถาบันชาติที่คุณอ้างกันถึงเนี่ยนะอันนี้เราบอกว่าเราไม่ขัดแต่ให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศเนี่ยพิจารณาดูกัน นะครับ พระกลุ่มเนี้ยนะครับถามว่ามีใครอยู่เบื้องหลังไหมกันนะครับมีแน่นอนไม่นั้นไม่กล้าที่จะออกมาพูดถึงขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ทำกันเป็นกระบวนการนะครับและอย่าลืมว่า แนวคิดก่อการร้ายเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่มุสลิมนะ แล้วก็ไม่เคยอยู่ที่มุสลิมด้วยแต่อยู่ที่พระเหล่านี้แหละคือแนวคิดก่อการร้าย
ครับ
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยความผิดของพระคนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นความผิดทางอาญาที่ร้ายแรงนะครับไม่ใช่ความผิดธรรมดา ซึ่งบัญญัติอยู่ในมาตราที่ 85 เนี่ย นะผู้ใดโฆษณาหรือประกาศแก่บุคคลทั่วไปให้กระทำความผิด และความผิดนั้นมีกำหนดโทษไม่ต่ำกว่า 6 เดือนผู้นั้นต้องระวังโทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ถ้าได้มีการกระทำความผิดเพราะเหตุที่ได้มีการโฆษณาหรือประกาศ ตามความในวรรคแรกผู้โฆษณาหรือประกาศต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการนะ
ครับ
เพราะแล้วเนี่ยโทษที่ใช้ให้คนไปวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยโทษสูงสุดถึงขั้นประหารเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้โห
ตามมาตราที่
ครับ
218 ในประมวลกฎหมายอาญา นะในอนุมาตราที่ 4 เนี่ยนะเป็นการวางเพลิงเผาทรัพย์สาธารณสถานหรือเป็นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะฮะ ตรงนี้เนี่ยกฎหมายบัญญัติโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีต่ำๆแล้วคือ 5 ปีถึง 20 ปีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ประกาศโฆษณาให้
ครับ
คนอื่นกระทำความผิดถึงแม้ว่าความผิดยังไม่เกิดนะฮะ
ครับ
ถึงแม้ความผิดยังไม่เกิดความผิดที่คนได้ประกาศโฆษณาไปแล้วพระคนเนี้ยประกาศโฆษณาไปแล้วก็มีความผิดต้องรับโทษกึ่งหนึ่ง นะคนยังไม่ต้องเผานะตอนนี้ความผิดมันเกิดแล้วโฆษณาให้คนกระทำความผิด นะรับโทษไปแล้วกึ่งหนึ่ง นะตอนแล้วเนี่ยนะกฎหมาย นะระบุชัดถึงความผิดพระคนเนี้ยให้พี่น้องไปแจ้งความกันหน่อย นะครับ
ครับ
ครับ
หลังจากแจ้งความเนี่ยกระบวนการมันจะไปยังไงต่อฮะ
ก็ต้องติดตามคดีเพราะตำรวจเนี่ยต้องยอมรับว่าล่าช้ามากคดีแบบนี้ล่าช้ามาก
ครับ
นะ30 วันบางทีก็ยังไม่ส่งสำนวนอัยการ นะฮะ60 วันไปแล้วก็ยังไม่ส่งสำนวนอัยการก็ต้องตามแต่ผมเนี่ยอินชาอัลลอฮ์จะหาเวลานะครับพยายามจะหาเวลาเพื่อยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีกลาโหมอีกทีหนึ่งแล้วก็ยื่นแจ้งความที่กองปราบโดยตรงอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะเอาผิดกับพระรูปนี้ตราบใดที่ พระรูปนี้เนี่ยยังสร้าง ความแตกแยกในสังคมเนี่ยนะครับเรามุสลิมก็ต้องพร้อมผมอินชาอัลลอฮ์นะครับจะหาเวลาที่จะไปยื่นหนังสือถ้ามันดูแล้วเนี่ยนะครับไม่หยุดนะครับก็ต้องยื่นหนังสือถึงท่านนายกด้วยนะครับเพื่อให้เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
ครับ อืม
ในฐานะที่ท่านเป็นประธานของคสช.ที่ดูแลความมั่นคงของประเทศอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับอาจารย์สกริยาครับคำถามสุดท้ายนะฮะ ถ้าปล่อยให้เป็นลักษณะนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในสังคมมุสลิมในประเทศไทยเนี่ย
ในบริบทสังคมไทยเนี่ยบางคนผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนยังนิ่งนอนใจคิดว่า
คิดว่า
มันเป็นไปได้ยากที่จะเกิดเหมือนพม่า
ครับ อ่า
เพราะเรามองว่ากฎหมายประเทศไทยมีกฎหมายมีการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับแล้วก็มุสลิมก็มี บทบาทในสังคมและเป็นที่ยอมรับในสังคมซึ่งอย่าชะล่าใจนะครับ
ครับ
ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดนะฮะ ผมเกรงว่าประเทศไทยจะ เกิดเหตุการณ์ไม่ต่างจากเหตุการณ์ในพม่า ที่เกิดขึ้นกับมุสลิมโรฮิงญาพี่น้องมุสลิมโรฮิงญาที่อยู่อาศัยพม่า นะอย่าลืมว่า เหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ได้เกิดที่พม่าอย่างเดียวนะครับที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยก็มีการ แทรกแซงของกระบวนการแบ่งแยกและก็ปกครองอย่างนี้มาแล้วทั่วโลก
ครับ
ครับอืม
นะครับนี่คือกระบวนการที่จะพยายามให้
ครับ
พี่น้องชาวไทยพุทธกับมุสลิมรบกันให้ได้โดยเอา เหตุการณ์3จังหวัดเนี่ยนะครับมาเป็นข้ออ้างมาเป็นชนวนเหตุในการที่ปลุกปั่น เราต้องกลัวไว้ก่อนนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่าชะล่าใจต้องกลัวไว้ก่อนว่าจะเกิดความรุนแรง
ครับ
จะเกิดความ ระส่ำระสายจะเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเกิดขึ้นถ้ามีคนยุอยู่ตกประจำทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับเมื่อนานมันก็จุดติด
ครับ
อืม
นะฮะมีคนพยายามจุดไฟอยู่แล้วบอกว่าไม่เป็นไรมันติดจุดไม่ติดจุดไม่ติดเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกเราเนี่ยเราก็ทวนประวัติศาสตร์ดูมันเกิดจากการที่จะพยายามจุดไฟเหล่านี้แหละครับก็วิงวอนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อสังคมมุสลิมเองที่เป็นมุสลิมที่มีบทบาทหน้าที่ในสังคมแล้วก็ทางรัฐบาลนะครับให้ช่วยดูแลให้ช่วยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้หน่อยนะครับ
ครับ ครับ
ให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์หน่อยว่าพระคนนี้ทำให้กฎหมายไทยไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนี้นะครับ
ครับ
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 ครับแม้ว่าแสดงว่าในมุมที่อาจารย์กำลังพูดอยู่เนี่ยแม้ว่าสมมุติว่ามองในมุมว่ามันจุดไม่ติดหรอกไฟเนี่ยไฟแห่งความเกลียดชังแห่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยมันจะจุดไม่ติดถึงแม้ว่าความจริงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่อีกมุมหนึ่งก็คือพระรูปนี้ได้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วเราก็ควรจะส่งคนผิดเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการแม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะไม่เกิดผลอะไรตามมาแต่สิ่งที่เขาทำมันผิดณวันนี้แล้วก็เล่นงานไปอย่างน้อยในมุมนี้ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะฮะ
แน่นอนครับใช่แน่นอนถูกต้องที่สุดแล้วก็ผมอยากเป็นสปิริตของผู้นำมุสลิมไทยด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมเรียกร้องเลยนะครับเรียกร้องสำนักจุฬารัฐมนตรีเรียกร้องคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทยเรียกร้องประธานอิสลามประจำจังหวัดทุกจังหวัดเรียกร้องอิหมัมมัสยิดทุกมัสยิดโดยเฉพาะมัสยิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ท่านต้องออกมาปกป้องเกียรติยศของท่าน
ครับ
ท่านต้องออกมาปกป้องความสันติภาพของสังคมโดยการเอาผู้กระทำความผิดที่พยายามยุยงให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นเนี่ยมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้
ครับ
นะครับขอเรียกร้องนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้จะตะกอลลอฮุคอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะ
ครับผมครับนี่ครับ
ครับ
เราะกาตุฮ์
ครับ